โอเค สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่กับผมเฮียพาเฮงแล้วเรายังอยู่กันในส่วนของ พี จี กันเหมือนเดิมนะอยู่กันในอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยส่วนใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ไป สิบสอง เค bet ร้อยห้าสิบ จัดไป รู้สึกว่าช่วงนี้เกมนี้จะมานะตอนนี้ผมไปลองลองเล่นดู แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเข้าดีให้คนดูได้ดูกันหรือเปล่านะเออไม่ใช่ไปเล่นนอกรอบแล้วเข้าเอาเข้าเอานะมันเล่นพอมาอัดคลิปแล้วไม่จ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน เราจะเสียหน้านะเพื่อนนะนายต้อง รักษาหน้ารักษาตาเราด้วยเข้าใจปะ เออ เรากำลังจะปลุกปั้นนายให้กลายเป็น Game of the Year เนี่ยได้ไหมเฮ้ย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 ไอ้สอง ว่าวสามเข้าหนึ่งอย่างนี้ไม่สวยนะ โอเค ว่าวยาวเลยทีนี้ โอเค อ่า เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้ย เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อะไรเป็นตัววายขอตัวแพงๆหน่อยเออ ตัวคิวถือว่าเป็นตัวแพงนะเพราะมันเป็นตัวถูกไงเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นตัวแพง อ้าว มาแล้วหนึ่ง มันล็อกเปล่าวะถ้าผมจะไม่เป็นล็อกนะเออนี่ไงมันล็อกด้วย อ้าวมาดิมาอีกหนึ่งสปิน ตัว Q กลายเป็นตัวที่ออกยากไปเฉยเลยว่ะ เออปั่นข้างนอกนี่เดี๋ยวก็ Q เดี๋ยวก็ Q เออ ตัว K ฟ้าคายไปหนึ่งที ซิกออฟคายไปดิ แถวสามอ่ะเก็บไว้ทำไมอ่ะ แถวสามเนี่ยแถวสี่เนี่ยเก็บไว้ทำไมอ่ะ เอาดิครับผมมาดิครับผมบวกอีกหนึ่งสปิน เนี่ยแถวเนี้ยเก็บไว้ทำไมเนี่ย สามแถวที่สี่เนี่ย เอ้ย ก็ยังดี ไปก่อน เออ งั้นก็ขึ้นเลย ผมนี่ขึ้นเลยทางนี้ผมนี่ขึ้นเลย อืม มันมาแค่คืนทุนเราจริงๆแฮะ โบ๊ะไปดิ อย่าดูถูก อย่าดูถูกเกมนี้ ว้าว ว้าว อ้าว มาอีกแล้ว เออไอ้ลูกรัก ไอ้ลูกรัก จะไป ตัวเคตัวเคมาแล้วสองสวย มา สามสี่เก็บไว้ได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละแถวที่สี่ โอ้โห แถวที่สี่แถวที่สี่ อู้ แจม โหเยอะจัด แถวที่สี่อ่ะ โอ้ยแถวที่สี่เว้นไว้ทำไม โอเค จบฮะ เออ ก็แค่นั้น แบม ไปใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ คามุย ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ